ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับแก่นกับแก้วเป็นเด็กวัดที่หลวงตาเก็บมาเลี้ยงไว้ ทั้งสองมีอายุสิบแปดปีเท่ากัน หลวงตาได้อบรมสั่งสอนตามสมควร หากแต่ก็รู้ว่าสองคนนี้มีนิสัยที่แตกต่างกันตามกรรมเก่าที่สั่งสมมา
ไอ้แก้ว เอ็งไปล้างจานนะ หลวงตาใช้ข้าให้ตามไปที่บ้านกำนันเปล่ง
เอาแล้วทำไมไม่มาช่วยกันก่อนเล่าหลวงตาจะไปบ้านกำนันหลังเพลไม่ใช่หรือไงฮะ
เอ็งอย่ามาสู่รู้นักเลย ข้าบอกให้ทำก็ทำทำไปเถอะ
พูดจบ แก่นก็เดินจากไป ปล่อยให้แก้วทำงานอยู่คนเดียว ขณะนั้นหลวงตาได้ผ่านมาเห็นพอดี
เจ้าแก่นมันไปไหนเสียล่ะ หลวงตาบอกให้มันมาช่วยเองอะ
อ้าวหลวงตาก็ไอ้แก่นมันบอกว่าหลวงตาให้มันไปด้วยนี่ไม่ใช่หรือไงจ๊ะ
หลวงตาบอกว่าจะไปหลังเพลให้มันมาช่วยเองก่อน เฮ้ยไอเด็กคนนี้นี่มันกระล่อนจริงๆว่าแต่เองทำงานแทนมันตลอดไม่ได้โกรธมันบ้างหรือไง
ไปโกรธมันแล้วมันจะได้อะไรล่ะจ๊ะคนกินข้าวหม้อเดียวกันมาทะเลาะกันเองแบบนี้ก็อายหมาอายแมวที่วัดน่ะสิพวกมันมันกินข้าวด้วยกันมันไม่กัดกันเลยนะเดี๋ยวแก้วทำไปเรื่อยๆแบบนี้เดี๋ยวก็เสร็จเองละจ้ะ
ดีแล้วละไอ้แก้วเอ้ยไม่เสียแรงที่ข้าสั่งสอนเองอยู่ในวัดแต่รักษาความดีไม่ได้มันก็เสียชื่อและเป็นบาปล้างจานเสร็จก็เตรียมตัวไปบ้านกำนันนะ
พอหลังเพลหลวงตาก็พาสองหนุ่มเดินผ่านป่าที่ยังรกทึบเป็นบางช่วงเข้าสู่เขตหมู่บ้านจนถึงบ้านของกำนันเปล่ง หลังทำบุญบ้านเสร็จกำนันเปล่งก็เอ่ยแก่หลวงตาว่า
เออคือข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับหลวงตาหน่อยนะจ๊ะ
ดังนั้นหลวงตาจึงสั่งให้ลูกศิษย์ออกไปรอข้างนอกก่อน แก่นกับแก้วออกมารออยู่ข้างนอก ทั้งคู่เดินเรื่อยเปื่อยไปทางหลังบ้านของกำนัน ขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงแว่วดังออกมาจากป่าหลังบ้าน ด้วยความสงสัย แก่นจึงชวนแก้วให้เดินตามเสียงนั้นไป จนเจอกระท่อมหลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่กลางดงไม้ที่ค่อนข้างหนาทึบ
มีบ้านคนนี่หว่า เสียงนั้นดูเหมือนจะดังมาจากในบ้านหลังนั้น
ทั้งคู่จึงเดินไปดูที่กระท่อม เมื่อเปิดประตูเข้าไปดูข้างใน ก็ได้กลิ่นสาบสางฉุนเข้าจมูกมา ในบ้านค่อนข้างมืดเพราะปิดหน้าต่างหมดทุกบาน
ข้าว่าเราควรกลับกันดีกว่านะ อย่าเข้าไปเลย
ไอ้ปอดแหกเอ้ย เอ็งนี่มันขี้กลัวอย่างนี้แหละ ถึงถูกพวกไอ้แมนมารังแกเอาบ่อยๆ
แก่นว่าแก้ว และเมื่อสายตาชินกับความมืด ทั้งคู่ก็มองเห็นร่างผอมโซของชายแก่คนหนึ่ง ถูกล่ามโซ่ที่ขา หน้าตาสกกระปรกมอมแมม เสียงแหบพร่าของชายแก่ดังขึ้น
ช่วยด้วย ไอ้หนู ช่วยลุงด้วย
สองหนุ่มตกใจ ไม่รู้ว่าทำไม ชายแก่ถึงถูกจับล่ามโซ่ขังไว้ที่นี่ แก้วซึ่งเป็นคนขี้สงสารรีบถามขึ้น
ฮะลุง ลุงเป็นใครกัน แล้วทำไมถึงถูกล่ามโซ่ไว้แบบนี้ล่ะ ลุงเป็นญาติของกำนันเปล่ง ไอ้กำนันมันอยากจะได้สมบัติของลุง มันก็เลยใส่ร้ายว่าลุงเป็นบ้า มันจับตัวลุงมาขังไว้ที่นี่ <laughs> ไอ้หนู เอ็งช่วยลุงหน่อยได้ไหม ถ้าเอ็งช่วยลุงได้ อยากได้อะไรลุงก็จะให้
อย่าไปยุ่งกับแกเลยวะ ดูสภาพของแกสิ ตัวแกเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วจะมาให้อะไรกับเราได้
แก่นกระซิบกับแก้ว แต่แก้วที่แก่นสบประมาทว่าเป็นคนขี้ขลาด กลับไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยชายแก่เอาไว้แบบนี้
จะปล่อยให้ลุงถูกล่ามโซ่ไว้แบบนี้ไม่ได้หรอก อย่างน้อยเราควรไปบอกหลวงตากันก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปบอกใครเลย ไอ้หนู ถ้าพวกเอ็งรับปากจะช่วยลุง ลุงก็จะบอกที่ซ่อน สมบัติของลุงให้
แล้วชายชราก็ชี้ไปที่ผืนผ้าที่ดูเหมือนผ้ายันแปะติดไว้บนกระหม่อม
นั่นมันผ้ายันนี่
อ่าใช่ มันเป็นผ้ายัน ที่ไอ้กำนัน มันใช้สะกดอาคมของลุงเอาไว้ เพราะความจริงนะ ลุงเป็นหมอคาถา สามารถสะเดาะโซ่ตรวนออกไปได้ แต่ว่าผ้ายันผืนนี้ มันทำให้ลุง ใช้คาถาไม่ได้เลย พวกเอง แค่เอาผ้ายันออกไป แล้วลุง ลุงจะจัดการทุกอย่างเอง
แล้วที่ลุงบอกว่าจะบอกที่ซ่อนสมบัติให้กับพวกข้า ลุงพูดจริงใช่ไหมล่ะ
ชายแก่ไม่ตอบแต่ค่อยๆแบมือที่กำอยู่ออก เผยให้เห็นทับทิมน้ำงามเม็ดเคือง แก่นถึงกับมองตาลุก
ไม่ใช่แค่นี้นะ ลุงจะสอนวิชาเรียกเงินเรียกทองให้กับพวกเอง เพราะแบบนี้ ลุงถึงมีสมบัติเยอะแยะ ไอ้กำนันมันอยากได้วิชาของลุง มันถึงทำกับลุงได้แบบนี้
ดูเหมือนเด็กหนุ่มทั้งสองจะเชื่อลุงปลั่ง แก่นเต็มใจช่วยเพราะอยากได้เงินทองและวิชาของลุงปลั่ง ส่วนแก้ว อยากช่วยเพราะเกิดเห็นใจในชะตากรรมของลุงปลั่ง
ไอ้หนูคนนั้น มาเอาผ้ายันผืนนี้ ออกจากหัวลุงทีสิ ความเป็นคนมีเมตตาของเอง จะช่วยลุงได้
แกชี้มือมาที่แก้ว แก้วจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปดึงผ้ายันออกให้แก แล้วทันที ที่ผ้ายันหลุดติดมือแก้วมา ก็เกิดมีประกายไฟลุกพรึบขึ้น แก้วรีบสลัดผ้าออกจากมือ ผ้ายันที่ลุกติดไฟ ได้มอดไหม้กลายเป็นเถ้าไป พลันโซ่ตรวนที่ขาของชายชรา ก็หลุดร่วงออกมา จากนั้นกลุ่มควันได้พุ่งขึ้นท่วมร่างแก แก่นกับแก้วถึงกับผงะ และพอกลุ่มควันจางลง สภาพชายแก่ ที่สกปรกก็หายไป กลายเป็นชายสูงวัยในสภาพแต่งตัวเหมือนหมอผีขึ้นมาแทน
อืมดีมาก เอา ต่อจากนี้ ข้าจะให้สิ่งตอบแทนแก่พวกเจ้าตามสัญญา ที่ซ่อนสมบัติของข้านั้น อยู่ในห้องของพวกเจ้านั่นแหละ กลับไปดูเองนะ ต่อไป ถ้ามีอะไรอยากให้ข้าช่วยแล้วก็ ขอแค่เรียกชื่อข้า ข้าก็จะออกมาทันทีเลย แต่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆของพวกเจ้าเป็นค่าตอบแทนก็เท่านั้น
แก่นกับแก้วถึงกับอ้าปากหวอ จ้องมองลุงปลั่ง อย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา ยังไม่ทันจะหายตกใจดี ก็ต้องตกใจซ้ำสองอีก เมื่อจู่ๆร่างลุงปลั่ง ก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา
เราเรากลับกันเถอะข้าข้าชักกลัวขึ้นมาแล้วสิ
แก้วบอกเพื่อนเสียงสั่น แต่แก่นกลับมีท่าทีลิงโลดใจ
ไปสิ แต่เอ็งอย่าพูดเรื่องนี้ให้หลวงตาฟังนะ กลับไปดูที่ห้องว่าจะมีสมบัติจริงอย่างที่แกบอกไหม
และพอกลับไปถึงวัด คนทั้งสองก็รีบเข้าไปดูในห้อง แล้วก็ต้องดีใจมากเมื่อเห็นหีบไม้ใบหนึ่งวางอยู่บนเสื่อ ในนั้น มีเสื้อผ้าชุดใหม่พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง
ลุงนั่นมีวิชาจริงๆด้วยว่ะ
แก่นจับเสื้อผ้าและเงินออกมาดูอย่างตื่นเต้น แต่แก้วที่ยังมีความกังวล จะปิดบังเรื่องนี้กับหลวงตาอยู่ ได้ท้วงขึ้นมาว่า
จะไม่บอกหลวงตา ให้รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอวะ
เอ็งจะทำปากโป้งไปทำไม เราอาจจะต้องขอให้ลุงปลั่งช่วยอะไรอีกก็ได้ เอ็งอยู่รับหน้าหลวงตาไปก่อนนะ ข้าจะไปเที่ยวตลาดสักหน่อย
แล้วแก่น ก็ทิ้งให้แก้วอยู่รับใช้หลวงตา ส่วนตัวเองใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ แล้วออกไปเที่ยวที่ตลาดอย่างสบายใจเฉิบ พอตกค่ำแก่นก็กลับเข้ามาด้วยสภาพหน้าตาแตกยับ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง
โอ้โหเละเลยเว้ย เอ็งไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะใครทำเอ็งน่ะ
พวกไอ้แมนมันมาหาเรื่อง ยกพวกมารุมตีข้า ดีนะ ที่มีคนมาห้ามไว้ก่อน ไม่งั้นข้าคงเจ็บหนักมากกว่านี้
โอ้ยไอ้อีกแล้วเหรอ เอ็งไปมีเรื่องกับมันเนี่ยถ้าหลวงตารู้เข้าแล้วก็เอ็งจะต้องโดนเอ็ดแน่ๆเลยนะ
แก่น นึกแค้นใจ ที่โดนพวกไอ้แมนมารุมทำร้ายเอา แถมพวกมัน ยังข่มขู่เอาเงินเขาไปจนหมด อยากจะตามไปแก้แค้นพวกมันให้หมดทุกคน พลัน แก่น ก็นึกถึงลุงปลั่งขึ้นมา
ข้าจะขอให้ลุงปลั่งช่วยแก้แค้นให้ข้า เราไปหาแกอีกเถอะ
เฮ้ยไม่ดีมั้ง ข้าว่าอย่าอย่าไปเลยนะ
เอ็งจะให้ไอ้แมนมารังแกเราอยู่ข้างเดียวแบบนี้เหรอวะ ถ้าเอ็งยังเป็นเพื่อนข้าอยู่ เอ็งก็ต้องช่วยข้า
ได้ยินแก่นยื่นคำขาดมาแบบนั้น แก้วจึงจำใจต้องยอมไปเป็นเพื่อนแก่น วันรุ่งขึ้น คนทั้งสองก็ไปที่บ้านหลังนั้นอีก พอไปถึง แก่น จึงร้องเรียกชื่อลุงปลั่ง พักเดียว ก็มีกลุ่มควัน ปกคลุมอยู่ตรงหน้า พอกลุ่มควันจางลง ก็เห็นเป็นลุงปลั่งปรากฏตัวออกมา
เอ็งมีเรื่องมาให้ข้าช่วยใช่ไหม งั้นว่ามาเลย
ข้าอยากแก้แค้นไอ้พวกที่มันทำร้ายข้า
ได้ แต่ว่าเอ็งจะต้องมีของตอบแทนข้าบ้างนะ
ลุงอยากได้อะไรจากเด็กวัดอย่างข้าล่ะ
สิ่งที่ข้าอยากได้ เอ็งมีอยู่แล้ว แค่เอ็งเอ่ยปากอนุญาตข้าเท่านั้นแหละ
ข้าจะให้ ถ้าลุงแก้แค้นในพวกนั้นให้ข้าได้สำเร็จเสียก่อน
แก่นตัดสินใจ รับปาก แม้ว่าแก้วจะกระตุกแขนเตือน
งั้นไปล่อไอ้พวกนั้นมานี่สิ เพราะว่าตัวข้ายังออกไปไกลจากแถวนี้ไม่ได้ เออลุง อย่าไปทำอะไรพวกมันถึงขั้นบาดเจ็บหนักนะ
แก้วเริ่มเป็นกังวล ในสิ่งที่แก่นและลุงปลั่งกำลังจะทำ
ข้าจะทำในสิ่งที่พวกมันสมควรได้รับ เอ็งอย่าไปใจอ่อนสิวะ ดูเพื่อนเองเป็นตัวอย่างสิ
ชายชรายื่นมือมาที่ตัวแก่น เกิดมีควันผวยพุ่งขึ้นมา แล้วร่างของแก่น ก็สั่นสะท้านขึ้น รู้สึกอาการบาดเจ็บ หายไปเป็นปลิดทิ้ง สร้างความประหลาดใจให้สองหนุ่มเป็นอย่างยิ่ง
เอาล่ะ ทำตามที่ข้าบอก ไปล่อพวกมันมา แล้วอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้าก็แล้วกัน
ชายชรา พูดสำทับก่อนจะหายวับไป วันต่อมา แก่นได้เข้าไปท้าทายไอ้แมนกับพวกให้มาเจอกันที่บ้านร้างหลังบ้านของกำนัน แมนและพรรคพวกอีกสี่คนจึงมาตามคำท้าด้วยความกระหยิ่มใจ แก่นมาพร้อมกับแก้ว ซึ่งต้องตามมาเพราะความเป็นห่วงเพื่อน
มึงโดนพวกกูกระทืบไปแล้วนี่หว่ายังกล้าหรือยังไงมาท้าพวกกูอีกเหรอฮึ
วันนี้กูไม่ยอมพวกมึงหรอก ไอ้พวกหมาหมู่ มึงโดนกูจัดการแน่
มันจะไหวเหรอแกนพวกมันมีตั้งหลายคนเลยนะ
แก้วกระซิบถามแก่นเสียงสั่น เพราะเห็นพวกไอ้แมนมีมากกว่า
เรามีลุงปลัง จะต้องไปกลัวมันทำไม
อ้าว มัวยืนทำบื้ออะไรกูนี่คันไม้คันมืออยากกระทืบคนแล้วว่ะงั้นเข้ามาเลย
พูดอย่างไม่ทันขาดคำก็มีลมพัดมาหอบใหญ่ ทำเอาฝุ่นฟุ้งกระจาย พอฝุ่นจางลง ก็เห็นชายแก่คนหนึ่ง มายืนขวางหน้าพวกไอ้แมนอยู่
ไอ้แก่ มึงเป็นใครมาขวางทางกูหรือจะเจอดีอ่ะ
แกยิ้มมุมปาก ชี้นิ้วไปที่คนพูด แล้วยกมือขึ้น ชายคนนั้นก็ตัวลอยขึ้นไปตามมือชี้ของชายแก่ พอตวัดนิ้วชี้ลง ร่างก็ตกลงมาฟาดพื้นดังโครมแน่นิ่งไป
เฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะฮะมันอะไรอ่ะโอ้โห
หนึ่งในกลุ่มของพวกมัน ชักมีดโหมเข้าแทงชายแก่จนมิดด้าม แต่แก กลับไม่มีท่าทีว่าเจ็บปวด มีดของมัน ปักแน่นจนดึงไม่ออก ชายแก่คว้าคอคนแทง ดึงเข้ามาหาตัว อ้าปากที่มีฟันแหลมคมกัดคอมันจนเลือดกระฉูด คนถูกกัดร้องไม่ออก พยายามสะบัดตัวหนี แต่ มือที่แข็งเหมือนคีมเหล็กก็บีบรัดลำคอไว้แน่น เพียงไม่กี่วินาที ร่างนั้นก็แน่นิ่งไป ทำเอาคนที่เหลือรวมทั้งแก่นและแก้วยืนตะลึงอยู่กับที่
นี่มันปอบกินคนในตำนานนี่หว่า
เสียงคนร้องตะโกนขึ้น พลันนั้นทุกคน ก็นึกขึ้นได้ ในหมู่บ้านเคยมีตำนานของปอบกินคนตนหนึ่ง ที่ถูกสะกดวิญญาณโดยหมอคาถาผู้เป็นอาจารย์ของกำนันเปล่งเมื่อเกือบร้อยปีก่อน ทุกคนตะลึงมองชายชราที่มีใบหน้าเต่งตึงขึ้นมา ผิวซีดมีเลือดฝาดราวกับได้ยาวิเศษ มันปล่อยร่างที่ไร้วิญญาณทิ้งลงบนพื้น คนที่เหลือจะวิ่งหนีแต่ชายชราชี้นิ้วแล้วร้องสั่งว่า หยุด ทุกคน นิ่งอยู่กับที่ ขยับตัวไปไหนไม่ได้ หน้าตาแสดงความหวาดกลัวออกมา แก่นกับแก้วได้แต่ยืนตะลึงมอง
ลุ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 งปลังเป็นผีปอบ เออเป็นผีปอบแล้วยังไงวะ เอ็งไม่เห็นเหรอว่าไอ้คนพวกเนี่ยมันชั่วช้าขนาดไหน ถ้าข้าเป็นคนธรรมดาคงตายไปแล้วล่ะ
งั้นลุงก็เป็นปอบตัวที่ถูกสะกดเอาไว้ ที่แท้ลุงหลอกใช้ข้าให้มาช่วยปลดปล่อยลุงนี่เอง
เอ็งในส่วนที่เอ็งต้องการ ข้าก็ได้ในส่วนของข้าไม่มีใครหลอกใครหรอกไอ้หนู หรือว่าเอ็ง อยากจะมีปัญหากับข้าอีกคน
ปอบหันมามองแก่น ด้วยตาลุกวาว ทำเอาแก่นตกใจ ไม่กล้าพูดอะไรต่ออีก มันจึงหันมาทางกลุ่มคนทำท่าจะเข้าไปกัดขย้ำกิน แต่แล้วก็ต้องกระเด็นหวือเหมือนถูกมือยักษ์ มากระชากตัวเหวี่ยงทิ้งไป มันรีบลุกขึ้นยืนใหม่ พอจะขยับตัวเดิน ขาสองข้างก็เหมือนจะขยับไม่ออก
โอ้ ใครมันกล้ามาลองดีกับกูวะ
ทันทีนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น
หยุดอยู่ตรงนั้น คราวนี้เอ็งจะต้องจบสิ้นลงเสียทีไอ้ผีปอบ ไม่ต้องออกมาเพ่นพ่านอีก
เป็นเสียงของกำนันเปล่ง ที่มากับหลวงตา และนำซากร่างของชายชราคนหนึ่ง ใส่รถเข็นมาด้วย
ไอ้หมอกระถาเปล่งเอ็งอีกแล้วเหรอ
อาจารย์ของข้าได้สั่งเอาไว้ว่า เอ็งจะต้องพยายามหาทางออกมาอาละวาดอีกแน่ๆ แล้วมันก็เป็นความจริง ข้าเป็นคนวางแผนล่อให้เอ็งถอดร่างออกมาเอง จึงไปนิมนต์หลวงตามาให้เอ็งได้เห็นเจ้าแก่นกับเจ้าแก้ว แล้วด้วยความเจ้าเล่ห์ของเอ็ง จะต้องหลอกล่อให้เด็กมันยอมอนุญาตให้เข้าร่างได้ ข้าถึงได้โอกาสตอนเอ็งออกจากร่างไปเอาร่างของเอ็งมาทำลายซะ
ไอ้กำนันระยำเอ้ยอีกนิดเดียวข้าก็กำลังจะได้ร่างใหม่มาเสียงอยู่แล้วเชียวเอ็งก็โผล่มาขัดจังหวะข้าอีกตามเคยนะแต่คราวนี้เอ็งอย่าอยู่เลยไม่ว่าพระว่าเจ้ากูก็จะฆ่าให้เกลี้ยง
เวรกรรมเก่ายังชดใช้ไม่หมด จะต่อกรรมใหม่อีกแล้วหรือ ถูกจองจำไว้ก็ยังไม่สำนึก ถ้าอย่างนั้น ก็ให้เขา มารับไปชดใช้กรรมในนรกภูมิเถอะ หลวงตายินยอมแล้วล่ะ แม้จะเคยเห็นอกเห็นใจโยมปลั่งที่เคยทนุบำรุงวัดมาก็ตาม
ทันทีนั้นกำนันเปล่งก็ท่องบทสวดเชิญท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา
ไม่ ไม่
พลัน ก็เกิดแสงวาบลงมา ร่างใหญ่ของยักษ์ ถือกระบอง ผู้ประวารณาตนว่า หากมีภูตผีวิญญาณใด เข้ามารบกวนนักบวชในพระพุทธศาสนาแล้วล่ะก็ ท่านจะเข้ามาจัดการทันที ยักษ์ตรงรีเข้าไปจิกหัวปอบแล้วลากไปตามพื้น ก่อนจะหายวับไป ไอ้แมนและพวก ก็หายจากการถูกสะกด พวกมัน รวมทั้งแก่นและแก้ว รีบเข้ามาหาหลวงตา และกำนันเปล่ง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ ต่อไปอย่าทะเลาะวิวาทกันอีกนะ ความมุ่งร้ายต่อกันเกือบทำให้พวกโยมต้องกลายเป็นอาหารของปอบ และไอ้แก่นต้องตกเป็นร่างสิงคนต่อไปของปอบซะแล้ว ดีที่ไอ้แก้วมันยอมมาบอกหลวงตาให้รู้เสียก่อน กำนันเลยมาช่วยไอ้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นล่ะก็ได้ตายกันยกหมู่บ้านไปแล้ว
ทุกคน รีบรับปากหลวงตา จากนั้นซากร่างของลุงปลั่ง ซึ่งก็คือ ญาติผู้เป็นพี่ของกำนันเปล่ง ที่ถูกปอบเข้าสิงร่าง แล้วถูกกำนันจับขังไว้ในบ้านร้าง เพราะยังกำจัดวิญญาณของปอบลงไม่ได้ จนกว่ามันจะออกจากร่างที่สิงไป ก็ได้ถูกทำพิธีฌาปนกิจ ส่วนบ้านร้างหลังนั้นก็ได้ถูกเผาทำลายให้วอดวายไปเช่นเดียวกัน หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ